ก่อนที่คลิปจะเริ่มนะครับ ผมมีสปอนเซอร์นะครับมานำเสนอนะครับ เสื้อของผมเองนะครับ เสื้อของผมนะครับ ใครสนใจลองไปเช็คเสื้อผมดูได้นะครับ มี หกสิบเจ็ดสิบ กว่าลายนะครับ เป็น limited ทุกลายนะครับ หมายความว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเลือกซื้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนช่องนี้มาตลอด ไปฟังคอนเทนต์วันนี้กันนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็จะมา สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดในหัวข้อนะครับ ที่ผมคิดว่าคนหลายๆคนเนี่ยสงสัยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องหาทางออกยังไงนะครับ Comfort Zone นะครับ ซึ่งมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า Comfort Zone เนี่ยมันมีข้อดีนะครับ แล้วก็มีข้อเสียนะครับ เดี๋ยวผมลองอธิบายทุกคนฟังกันนะครับ Comfort Zone คืออะไรนะครับ ในเชิงศิลปะนะครับ ผมกำลังพูด Comfort Zone ในเชิงศิลปะนะครับ แต่ว่าจริงๆผมก็คิดว่ามันก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ กับในชีวิตจริงก็คือลักษณะของอาการที่คุณไม่อยากทำอย่างอื่นนะครับ คุณไม่อยากทำอะไรนอกเหนือไปจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันทำแล้วมันดีต่อใจนะครับ มันทำแล้วมันรู้สึกแบบเราไม่ฝืนตัวเองนะครับในการทำนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าสมมติผมวาดเป็นแต่หน้าตัวละครนะครับ ผมก็จะวาดแต่หน้าตัวละครอย่างนั้นแหละครับ ซ้ำไปเรื่อยๆจนไม่ลองอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่งนั่นดูดูเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะครับ ดูฟังแล้วแบบมันดู negative ยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่จริงๆมันก็มีข้อดีนะครับ มันมีข้อดี เพราะว่ามันช่วยให้เรา consistent มากขึ้น มันช่วยให้เราสามารถวาดไอ้สิ่งซ้ำๆเดิมๆนั้นน่ะเร็วขึ้น ดีขึ้น แม่นขึ้น แล้วก็เป็นตัวของเราเองมากขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ การอยู่แต่ในสิ่งที่ซ้ำๆเดิมๆมากเกินไปนะครับ จะทำให้เราไม่สามารถที่จะขยายโลกจินตนาการของเราออกไปได้ไกลกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลองมาอธิบายให้เป็นกราฟดีกว่านะครับ เผื่อใครแบบฟังเป็นคำพูดแล้วรู้สึกงงไม่เข้าใจนะครับ ว่าผมพูดอะไรไปเมื่อกี้นะครับ นี่คือกราฟ skill and time นะครับ หรือก็คือกราฟความสามารถในการวาดภาพครับ ผมผมวงเล็บการวาดภาพไว้แล้วก่อนแล้วกันนะครับ skill ในการวาดภาพของเราเทียบกับเวลานะครับ ลักษณะของกราฟที่ผมคิดว่าอันนี้คือผมยกตัวอย่างของผมนะครับ ก็คือกราฟที่ผมเป็นเนี่ยผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ What the hell is this นี่คืออะไร ผมอธิบายทีละขั้นทีละ stage ก่อนแล้วกันนะครับศูนย์เนี่ยนะครับก็คือจุดที่ผมเพิ่งเริ่มฝึกวาดภาพ ไม่ไม่ใช่อายุศูนย์ขวบนะครับ ไม่ใช่นะคือศูนย์นี่คือผมเริ่มฝึกวาดภาพนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ผมวาดภาพมาสักเอ่อสี่ปีแล้วกันนะครับสี่ four years นะครับสี่ปีนะครับ ก็จากศูนย์ถึงสี่นะครับ ผมรู้สึกว่ากราฟของผมเป็นลักษณะแบบไหน คือมันลักษณะแบบนี้นะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเรียนรู้อะไรได้เยอะมากนะครับเนี่ยทุกคนลองสังเกตนะฮะ คือยิ่งกราฟเนี่ยมันพุ่งสูงนะครับ ก็คือ skill ในการวาดภาพผมดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็มีจุดหยุดนิ่งนะครับ เห็นไหมมันมีจุดหยุดนิ่ง แล้วมันก็สูงขึ้นไปอีกแล้วนะครับ ก็คือมันพุ่งพรวบขึ้นไป แล้วมันก็หยุดนิ่งอีกรอบนะครับ แล้วมันก็พุ่ง แล้วมันก็อยู่นิ่ง แล้วมันก็พุ่งนะครับ แล้วก็นิ่งยาวมากนะครับ แล้วก็พุ่งอีกนิดหน่อย แล้วก็นิ่งนะครับ มันอธิบายได้ว่าอะไรนะครับ จุดหยุดนิ่งตรงเนี้ยนะครับ ผมเรียกมันว่า comfort zone นะครับทำไมผมถึงเรียกมันว่า comfort zone เพราะมันเป็นจุดที่เราไม่ได้พัฒนา skill ของเราเองนะครับ ก็คือเราอยู่ในจุดที่เรามีนะครับ หรือก็คือถ้าสมมติกราฟของผมเนี่ยมันผมไม่ได้เขียนจนจบนะครับ สมมติผมเขียนผมเขียนค้างไว้แค่นี้นะครับ นี่ผมเขียนค้างไว้แค่นี้นะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าในจุดตรงนี้นะครับ ก็คือพอมันถึงจุดหนึ่งที่ผมโอเคกับ skill ที่ผมทำได้แล้ว สมมติผมวาด figure ได้สวยแล้ว ผมวาดหน้าตัวละครได้สวยแล้ว ผมก็จะค้างอย่างนี้แหละครับ ผมก็จะวาดแต่หน้าตัวละครหน้าตัวละคร มันอาจจะดูเป็นข้อเสียนะ แต่เชื่อผมครับว่าในข้อเสียเนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ การที่เราอยู่ใน comfort zone บ่อยๆ การที่เราอยู่ใน comfort zone ค้างอยู่เป็นระยะหนึ่งนะครับ มันช่วยให้เราทำสิ่งนั้นได้แม่นขึ้นดีขึ้น แล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ จนมันถึงจุดหนึ่งนะครับที่โอเค เราต้องการจะพัฒนาต่อแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันจะมีจุดที่เนี่ยมันจะเป็นจุดแบ่งเลยนะครับ ก็คือมันเป็นจุดแบ่งที่ผมรู้สึกไม่ happy แล้วแบบมันมันอึดอัดนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นแต่อะไรเดิมๆนะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมก็จะเพิ่ม skill ของผมขึ้นไปเห็นไหมเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นไป แล้วก็พอผมรู้สึกโอเคผม happy แล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วผมก็จะค้างไว้อย่างนั้นแหละครับ ค้างนี่ไม่ใช่หมายความว่าผมผมขี้เกียจนะครับ ไม่ใช่นะครับ คือผมทำไอ้สิ่งที่ผมฝึกฝนมาซ้ำนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ นี่เป็น process ที่คุณจะต้องผ่าน นี่เป็น process ที่จะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ เพราะว่า comfort zone ช่วยให้คุณหาลายเส้นของคุณเองเจอ ช่วยให้คุณหาวิธีในการวาดของคุณเองเจอนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการที่อยู่ใน comfort zone แต่อาจจะมีใครหลาย ๆ คนนะครับที่ติดอยู่กับกรอบนี้นะครับ ก็คือลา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 ฉันพัฒนางานของฉันมา โอเค พอละกูไม่พัฒนาแล้วกูยาวนะครับ แล้วผมก็ยาวไปเลย นี่คือค้างนะครับ ลักษณะอาการแบบนี้นะครับ คืออาการที่เราติดอยู่กับกับดัก comfort zone นะครับ comfort zone trap นะครับ ผมก็เรียกแบบนี้แล้วกันนะ trap นะครับแล้วก็ยาวไปเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันจบตอนไหนนะครับ แต่ว่ามันยาวมากนะครับ ถ้าคุณอยู่ในจุดตรงนี้หมายความว่าคุณคุณรู้สึก happy แล้วที่จะไม่พัฒนาต่อที่จะรู้ว่าเออเราทำแค่นี้เราก็ happy แล้วนะครับ ซึ่งถ้าคุณเป็นนักวาดที่แบบไม่ได้เป็นสาย sweat นะครับ หรือว่าสายที่แบบเอาจริงเอาจังมากขนาดนั้นนะครับ คือวาดแค่เป็นงานอดิเรกอย่างเงี้ย แค่แบบเออเวลาว่างๆก็หยิบกระดาษ iPad หรืออะไรก็ตามขึ้นมาวาดนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นงานวาดที่ไม่ได้ละเอียดมากเงี้ยวาด happy happy อะไรน่ารักอย่างเงี้ย ลักษณะแบบนี้ก็โอเคนะครับ มันเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีด้วย แต่นะครับปัญหาที่นักวาดที่แบบเอออยากจะเก่งๆนะครับอยากจะแบบอยากจะพัฒนา skill ให้ได้ดีกว่านี้ แต่คุณดันมาติดกับดักของ comfort zone trap เนี่ยนะครับ หรือก็คือแบบคุณอยากจะคุณอยากจะพัฒนาตัวเองนะ แต่คุณก็ไม่กล้าครับ เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดพัฒนาตัวเองขึ้นไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้เราแบบสูญเสียสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ หรือก็คือไม่กล้าทำสิ่งที่ยาก เพราะว่ากลัวงานจะออกมาไม่สวย อันนี้พูดเป็นภาษาแบบนักวาดนะครับ แต่คุณรู้ไหม คุณรู้ไหมครับว่าไอ้ลักษณะกราฟแบบเนี้ยนะครับ คือมันก็เหมือนกันอะ กับกราฟตัวเนี้ยครับคือมันเหมือนกันเลยแต่แค่ผมซูมเข้าไปเห็นไหมถ้าผมซูมเข้าไปแค่ว่ามันหยุดแค่เนี้ย คุณไม่รู้หรอกถูกปะว่าคุณจะพัฒนาขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนคุณคุณรู้แค่ว่า คือตอนนี้เราเราติดไอ้ไอ้กรอบ comfort zone ตรงนี้อยู่ เราอยากจะออกไปมากเลยแต่เราไม่รู้ต้องออกไปยังไงนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่รู้วิธีการออกไปนะครับ ผมจะนำเสนอกราฟอีกรูปแบบหนึ่งให้ทุกคนดูนะฮะ นั่นก็คือ แทนแทนนี่คือ วงกลมสองวงนะครับ วงกลมวงแรกสีแดงนะครับ จะเป็นวงกลมที่บอกถึง skill หรือก็คือการพัฒนานะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ยในวงกลมสีแดงเนี่ย นะครับไอ้คำว่า skill นะครับพูดง่ายๆก็คือเราจะไม่ค่อย happy นะครับ การพัฒนาเนี่ยเราเราจะไม่ค่อยรู้สึก happy อะไรนะครับ เพราะว่ามันยาก โดยส่วนมากนะครับมันมันยาก แล้วก็วงกลมสีน้ำเงินนะครับ comfort zone เนี่ยส่วนมากมันมันจะ happy นะครับคือเราจะ happy กับการที่อยู่ในวงกลมตรงนี้นะครับ เพราะว่า คือเราผ่านในจุดที่เราต้องฝึกฝนมาแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้อยากกลับไปฝึกฝนแล้ว เพราะแบบ การอยู่ในวงกลมฝั่งขวามันง่ายกว่านะครับทุกคนทุกคนไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนลองไปดูลักษณะการพัฒนางานวาดของทุกคนดูนะครับมันมันจะมีจุดหนึ่งอะที่คุณแบบงานมันเป็นเซตหน้าตาเหมือนกันหมดเลย แล้วคุณก็ไม่อยากวาดอะไรอย่างอื่นเลย นั่นคือคุณกำลังอยู่ใน comfort zone นะครับ ถ้าคุณอยู่ในจุดของ skill มากเกินไป ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณทำได้ไหมถ้าคุณทำได้คุณคือแบบ เทพเจ้านะครับ คือแบบคือ คือคุณอยู่แต่ใน จุดที่แบบทำให้ตัวเองไม่ happy ครับเนี่ยคุณอยู่แต่ฝั่งตรงนี้นะครับ พอถึงจุดหนึ่งนะนะครับ ถ้าคุณอยู่แต่ในฝั่งของการกูต้องฉันต้องพัฒนา skill มันต้องดีขึ้น มันต้องดีขึ้นทุกๆวันอย่างเงี้ย เมื่อวานฉันวาดมือวันต่อมาฉันต้องวาดเท้าให้ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือคุณจะอยู่ในกับดักของการพัฒนาที่ไม่รู้จบนะครับ แล้วคุณก็จะหนึ่ง burn out นะครับ นี่คือข้อเสียของการที่อยู่วงกลมสีแดงมากันไปนะครับ คืออันนี้ผมกากบาทไปนะ burn out เอ้ยไม่เอากากบาทอันนี้นะ burn out หมดไฟ นะครับ เพราะว่ามันไม่มีจุดให้คุณได้พักเลยถูกไหมคุณคุณอยู่แต่กับการพัฒนามันมันคือแรงกดดันของตัวคุณเองอะครับ คือใจของคุณมันกดดันตัวคุณเองอะคุณก็จะ burn out สองไม่มีลายเส้นของตัวเองนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอครับ ไม่มีลายเส้นของตัวเอง ไม่มีลายเส้น ทำไม why ก็ก็เพราะคุณเอาแต่ พัฒนาในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องพัฒนาแต่ว่าคุณไม่เคยมองกลับมาเลยนะครับ ว่าเออฉันพัฒนาไปถึงจุดที่ฉันควรจะหยุดพัฒนาก่อนนะ แล้วก็ฉันควรจะแบบหยุดเหยียบแบบคันเร่งนิดนึงอะครับ แล้วก็เหยียบเบรกหน่อย แล้วก็โอเค เรามารวบรวมสิ่งที่เราได้ฝึกฝนมาสิ เราก็ลองเอามา construct สิลองมาแบบ เราเอาเอามันมาใช้อะไรได้บ้างในการที่จะสร้างลายเส้นของเราเองขึ้นมา ก็ฝั่งขวานะครับ ก็คือ comfort zone โอ้ยสนุกจังเลยนะครับ วาดเป็นแค่แนวแบบอนิเมะอนิเมะอนิเมะแล้วก็ไม่ไม่อยากวาดอย่างอื่นเลยอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่คุณจะเจอนะครับก็คือ Art block นะครับ แน่นอนนะครับ art block นะฮะเพราะว่าคุณวาดเป็นแต่อะไรเดิมๆนะครับวาดเป็นแต่อะไรที่แบบคุณทำได้อยู่แล้วอ่ะคุณไม่ได้ลองใส่ไอเดียอะไรใหม่ๆเข้าไปโดยที่เพราะว่าคุณไม่เคยหาคลังข้อมูลใหม่นะครับ art block จะมาหลอนชีวิตคุณแน่นอนนะครับคุณจะไม่กล้าคุณจะวาดอะไรไม่ออกเลยนะครับคุณจะพอจะวาดออกมาปุ๊บมันก็จะแบบมันเหมือนกับงานที่แล้วเลยนะครับคลังความรู้น้อยนะครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับ อ่ะ นี่คือข้อเสียของวงกลมสองวงนะครับข้อดีข้อดีของมันนะครับก็คืออ่ะอย่างน้อยนะครับวงกลมฝั่งซ้ายช่วยให้เราเรียนรู้ skill ได้สูงขึ้นก็คือทำให้เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้นวงกลมฝั่งขวานะครับก็คือเป็นเหมือนการเหยียบเบรกให้วงกลมฝั่งซ้ายนะครับพูดง่ายๆก็คือมันช่วยทำให้เราอยู่กับตัวเองแล้วก็ช่วยช่วยสร้าง art style ให้เรา นะครับช่วยสร้างความเป็นตัวของเรานะครับพูดง่ายๆทีเนี้ย วิธีวิธีไหนล่ะที่จะดีที่สุดนะครับแน่นอนตรงกลางถูกไหมครับ ตรงกลาง ตรงกลางตรงเนี้ยนะครับจุดที่มัน intersect กันหรือจุดที่มันซ้อนทับกันเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าก็คือคุณแบ่งเวลาช่วงที่คุณรู้สึกว่าฉันทำซ้ำมาบ่อยเกินไปแล้วฉันต้องการที่จะฝึกอะไรใหม่ๆนะครับก็ลองไปฝึกอย่างอื่นเช่นโอเคตอนแรกฉันวาดแนวอนิเมะโอเคแต่ว่าฉัน ฉันมีความคุ้นชินแล้วก็มีความชำนาญกับแนวอนิเมะแล้วฉันอยากจะลองไปวาดแนว semi-real บ้างอย่างเงี้ยนะครับก็ลองไปฝึกอย่างอื่นดูนะครับซึ่งกราฟที่ที่ ทุกคนได้เห็นนะมันก็คือลักษณะของวงกลมอันเนี้ยซ้อนกันระหว่างตรงกลางพอดีนะครับพอดีอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือมันจะมีจุดหนึ่งนะครับที่คุณพุ่งเห็นไหมมันมีจุดที่คุณพุ่งก็คือ skill คุณได้เรียนรู้ skill เพิ่มขึ้นเรียนรู้การฝึกวาดนู่นนี่ว่านั่นแล้วคุณก็จะค้างอยู่นิดหนึ่งนะครับก็คือกลับมาอยู่ในจุด comfort zone ลองหาดูว่าเออไอสิ่งที่เราเรียนรู้มาตอนเนี้ยเราไปใช้อะไรได้บ้างเราเอามาแบบเอามาพัฒนางานของเราเองยังไงแต่ว่าโดยรวมนะครับถ้าคุณหาตรงกลางระหว่าง skill comfort zone เจอกราฟที่คุณจะเป็นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับในระยะยาวครับ skill คุณก็จะพุ่งไปได้สูงขึ้นโดยที่ คุณก็จะมีความสุขกับการวาดภาพด้วยนะครับเพราะว่าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะได้รู้มาก่อนสรุปนะครับก็ comfort zone เนี่ยมันดีหรือไม่ดีคำตอบที่ผมอยากจะบอกให้อย่างเป็นกลางสุดนะครับก็คือมันเป็นดาบสองคมมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ balance เวลาดีๆนะครับ balance เวลาที่คุณจะใช้เวลาในการค้นหา skill ค้นหาความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วก็ balance เวลาที่คุณเอาความรู้ใหม่ๆตรงนั้นอ่ะ เอามาสร้างเป็นลายเส้นของคุณเองหรือว่าเอามาสร้างเป็นลักษณะในการวาดของคุณเองนะครับโดยที่อ้างอิงจากความรู้ตรงนั้นนะครับผมไม่ได้บอกว่า comfort zone เป็นเรื่องที่แย่ในเชิงศิลปะนะครับ comfort zone ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับแต่ถ้าเรา balance มันให้เป็นนะครับทุกคนจะพัฒนางานได้อย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอนแล้วก็ขอให้ทุกคน happy กับการวาดภาพนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยตอบคำถามเล็กๆน้อยๆกับทุกคนได้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ keep going ครับทุกคน บ๊ายบาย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 ทำไมผมถึงใส่เสื้อสีไม่เหมือนกันในคลิปนะครับเพราะว่า ผมลืมอัด <laughs> outro นะครับก็ผมไม่เสียเวลาทุกคนแล้วไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย